ไฟเอนจินโชว์แก้ไขยังไง ไปดู เครื่องยนต์อีซูซุ D-Max Common Rail ตระกูลเครื่อง 4JK1 รถมีอาการควันขาว ควันดำ วิ่งไม่ออก ตรวจสอบด้วยเครื่องมือวินิจฉัย พบรหัสปัญหา P0404 คืออะไร ไปดู รหัสนี้ฟ้องตัวมอเตอร์ EGR มอเตอร์ EGR ทำหน้าที่เป็นวาล์วปิดเปิดให้แก๊สไอเสียนำมาเผาไหม้ใหม่ ให้ทำการถอดตรวจสอบว่าวาล์วมอเตอร์ EGR ค้างหรือไม่ หากตรวจสอบพบว่าวาล์วค้างให้ทำการเปลี่ยนวาล์วมอเตอร์ EGR ตัวใหม่เข้าไป นี่คือลักษณะของมอเตอร์ EGR จะมีรูทางเข้าและทางออก 2 รู แนะนำให้ใช้อะไหล่ท้ายศูนย์ของอีซูซุของแท้จบแน่นอน ให้ทำการติดตั้งเข้าไปกับตัวรถ หลังจากการติดตั้งเสร็จให้ใช้เครื่องมือเคลียร์รหัสปัญหา แล้วนำรถไปวิ่งทดสอบ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ